สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวลาของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราออกอากาศทางช่อง cmruchannel ครับซึ่งเป็นโทรทัศน์เคเบิลทีวีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง วี ที วี Channel เพื่อจะนำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับ และในวันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่งานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สถาบันราชภัฏรวมถึงวิทยาลัยครูทุกรุ่นครับที่สำเร็จการศึกษาออกไปได้มาร่วมพบปะสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูงรวมทั้งมีกิจกรรมร่วมกันที่มหาวิทยาลัยในวันที่หกธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุณีครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้แถลงข่าวสื่อมวลชนครับในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาจากโรงเรียนฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจะได้กำหนดจัดงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองขึ้นในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามฟุตบอลด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยพร้อมต้อนรับศิษย์เก่ากลับคืนสู่รั้วดำเหลืองสร้างความรักความผูกพันพบปะสังสรรค์ระหว่างเพื่อนพี่น้องและมหาวิทยาลัยอันนำไปสู่การพัฒนามหาวิทยาลัยต่อไปในอนาคต โดยกิจกรรมภายในงานครับได้มุ่งเน้นบรรยากาศแบบเป็นกันเองเน้นความสนุกสนานและการมีส่วนร่วมของศิษย์เก่าด้วยการรับชมมัลติมีเดียจากวิทยาลัยครูกสิกรรมสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ การรำวงลีลาศการแสดงจากศิลปินรับเชิญ พร้อมรับของที่ระลึกในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีและลุ้นรางวัลหางบัตรซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายก็จะนำไปจัดตั้งกองทุนมูลนิธิ เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อใช้ในกิจกรรมของนักศึกษาต่อไป ทั้งนี้ครับทางมหาวิทยาลัยได้อำนวยความสะดวกด้านการจัดสถานที่จอดรถซึ่งได้ประสานและจัดเตรียมพื้นที่จอดรถยนต์จำนวน สาม แห่งได้แก่พื้นที่จอดรถภายในมหาวิทยาลัยพื้นที่จอดรถเอกชนด้านหลังมหาวิทยาลัยและพื้นที่จอดรถที่ลานจอดรถโลตัสคำเที่ยงซึ่งผู้เข้าร่วมงานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆในการจอดรถทั้งสิ้นครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็ได้จัดเตรียมรถรางรับส่งให้บริการระหว่างที่จอดรถกับบริเวณงานอีกด้วยครับ
ค่ะก็ขอพูดถึงวัตถุประสงค์ของงานแล้วกันนะคะว่าในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะคะ ครบ เก้าสิบ ปี นะคะก็ถือว่ามีศิษย์เก่าหลายยุคหลายสมัยนะคะเรามีถึงสี่ยุคนะคะตั้งแต่โรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมวิทยาลัยครูแล้วก็สถาบันราชภัฏจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะก็นับว่ามีศิษย์เก่าที่ มหาวิทยาลัยได้ผลิตออกมาเพื่อรับใช้สังคมเนี่ยเป็นจำนวนมากมายนะคะจนคาดว่าหากว่าจะนับก็คงต้องใช้เวลามากพอสมควรดังนั้นนะคะในโอกาสที่ครบวาระมหาวิทยาลัยก็อยากที่จะเชิญชวนศิษย์เก่าทุกๆท่านกลับมานะคะเพื่อมาเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัย
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็ขอเชิญชวนศิษย์เก่าชาวดำเหลืองทุกรุ่นร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลือง ซึ่งสามารถติดต่อหาซื้อบัตรได้ที่งานประชาสัมพันธ์งานบริหารงานทั่วไปกองกลางสำนักงานอธิการบดีและที่กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในราคาบัตรละสามร้อยห้าสิบบาท ไปต่อกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้กำหนดจัดประชุมเตรียมงานพิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยและองค์พระพิฆเนศองค์ที่สามครับซึ่งมหาวิทยาลัยได้หล่อขึ้นเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ที่ห้องประชุมสภาชั้นสองอาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการเตรียมงานพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธโคตมะมหามุนีศรีราชภัฏเชียงใหม่ และพิธีมหาเทวาภิเษกองค์พระพิฆเนศขนาดหน้าตักสามสิบเก้านิ้วณบริเวณมณฑลพิธีสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งเป็นกิจกรรมมงคลเนื่องในวาระครบรอบเก้าสิบปีในโอกาสเฉลิมฉลองเก้าสิบปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้จัดสร้างองค์พระพิฆเนศขนาดสามสิบเก้านิ้ว เพื่อนำไปประดิษฐานในพื้นที่จัดการศึกษาแห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่สำหรับพิธีดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่เช้ามีขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปและองค์พระพิฆเนศมายังบริเวณมณฑลพิธีพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศพิธีพุทธาภิเษกและมหาเทวาภิเษกพิธีกวนข้าวทิพย์และพิธีเบิกเนตรพระพุทธโคตมมุนีศรีราชภัฏเชียงใหม่และองค์พระพิฆเนศรวมทั้งหลังเสร็จพิธีดังกล่าวแล้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็จะได้อัญเชิญพระพุทธโคตมะมหามุนีศรีราชภัฏเชียงใหม่และองค์พระพิฆเนศมาประดิษฐานบริเวณศาลาพระพุทธจตุรทิศเพื่อให้ประชาชนและนักศึกษาได้สักการะบูชาต่อไปครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้อบรมและจัดสอบธรรมสนามหลวงธรรมศึกษาทั้งระดับตรีโทและก็ระดับเอกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับบุคลากรนักเรียนตามสถานศึกษาต่างๆรวมทั้งประชาชนที่สนใจอีกด้วยครับ ที่ห้องประชุมเอื้องสามปอยหลวงชั้น สิบห้า อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้มีการจัดพิธีสอบธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีพระเดชพระคุณท่านพระครูวิทิตศาสนาธร รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และท่านรองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งในพิธีดังกล่าวมีผู้เข้าสอบจากสถานศึกษาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จำนวน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนส่งนักเรียนเข้าสอบกว่า เก้าพัน คนซึ่งได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าพระปิฎกโกศลเลขานุการเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร มาตรวจเยี่ยมสนามสอบในครั้งนี้ครับ ส่วนที่ชมรมเด็กดีวิถีพุทธของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมวัยรุ่นยุคใหม่ฝ่ายคุณธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ที่ห้องประชุมเอื้องคำชั้น สาม อาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรพินสิริบุญมา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงานโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมวัยรุ่นยุคใหม่ฝ่ายคุณธรรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เพื่อปลูกจิตสำนึกในคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยให้มีคุณลักษณะ ห้า ดีได้แก่เป็นคนดีมีความรู้ดีมีบุคลิกภาพดีสุขภาพดีเป็นพลเมืองดีให้กับนักศึกษาซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยพิธีมอบใบเกียรติบัตรให้กับสมาชิกชมรมเด็กดีวิถีพุทธปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการบรรยายพิเศษในหัวข้อเก่งดีมีคุณธรรมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรพินสิริบุญมา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานแล้วก็ฟังการบรรยายพิเศษเป็นจำนวนมากครับ ส่วนที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับจัดงานราชภัฏเชียงใหม่ Book and ไอ ที Fair สองพันสิบสี่ ครับเพื่อเป็นการเชิญชวนให้คณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาได้หันมาสนใจการอ่านหนังสือรวมทั้งได้ร่วมกันคัดเลือกหนังสือจากสำนักพิมพ์ต่างๆเข้าสู่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยครับ ที่ลานกิจกรรมด้านหน้าอาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานราชภัฏเชียงใหม่ Book and ไอ ที Fair สองพันสิบสี่ โดยมีอาจารย์ดรสุภกฤษเมธีภคพงศ์ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนมากครับ สำหรับกิจกรรมราชภัฏเชียงใหม่ Book and ไอ ที Fair สองพันสิบสี่ ได้จัดขึ้นเพื่อให้คณาจารย์และนักศึกษาได้คัดเลือกหนังสือจากสำนักพิมพ์ต่างๆ อาทิร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book ร้านนายอิน ร้านสุริวงศ์ พี เอ็ม บี Content สำนักพิมพ์ Center Book New Book เข้าสู่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เพื่อเปิดโอกาสทางด้านการอ่านและพัฒนาให้ทุกคนได้มีใจรักในการอ่านเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ต่อไปครับ ไปดูกันที่ข่าวสุดท้ายกันครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่โดยสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนรวมทั้งงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดีครับได้จัดกิจกรรม ออกบูธแนะแนวการศึกษาต่อในกิจกรรมตลาดนัดอุดมศึกษาที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนและงานประชาสัมพันธ์ออกบูธกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่ออย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มีน้องๆชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่เข้าร่วมกิจกรรมแวะมาขอข้อมูลการศึกษาต่ออย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อย่างคับคั่ง ซึ่งกิจกรรมภายในบูธมีการแจกเอกสารแนะแนวการถามตอบการรับสมัครเข้าศึกษาต่ออย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ทั้งรอบปกติและรอบโควต้ากิจกรรมการเล่นเกมแลกของรางวัลต่างๆมากมาย สำหรับการเข้าศึกษาต่อยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในปีนี้มีอยู่สองประเภทคือประเภทเรียนดีหรือประเภทโควต้าซึ่งนักเรียนที่สนใจสามารถขอรับทุนดังกล่าวจากทางโรงเรียนที่ศึกษาอยู่และอีกหนึ่งประเภทก็คือประเภทสอบทั่วไปซึ่งมหาวิทยาลัยจะเปิดขายใบสมัครและสอบประมาณต้นปีและที่สำคัญในปีนี้ครับในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จะได้จัดกิจกรรม Open House เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการเขียนเรียงความในหัวข้อเหตุผลที่อยากจะเข้าศึกษาต่ออย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในสาขา ซึ่งผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นสิทธิ์ในการเข้าศึกษาต่ออย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่โดยไม่ต้องสอบเข้าแต่อย่างใดครับ คุณผู้ชมครับนี่คือทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมนะครับวันที่หกธันวาคมขอเชิญศิษย์เก่าลูกดำเหลืองทุกคนร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้ผมสีชมพูอโนพร้อมทีมงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดีจากลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ด้วยพระบารมีปกเกต ประเทศจึงสุขเกษมสาร พระเสโทหยาดชุ่มเพราะทรงงาน เนิ่นนานเพื่อสุขปวงประชา ทรงเป็นกำลังของแผ่นดิน ทั่วถิ่นไทยพิพัฒน์ก้าวหน้า พระโอวาทชี้ทางธรรมา นำพาพระศกพร้อมพ้นทุกภัย ข้าพระบาทต่างน้อมสำนึก รำลึกพระคุณยิ่งใหญ่ พรักพร้อมน้อมถวายพระพรชัย ราชภัฏเชียงใหม่น้อมสักการ ขอทรงพระเจริญชนประสิทธิ์ จตุรพิษสมบูรณ์มหาศาล พระบารมีเอกราจิราวาน สถิตผ่านไอศูนย์วิบูลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พร้อมด้วยกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณาจารย์ นักศึกษา เจ้าหน้าที่ และบุคลากรทุกหมู่เหล่า
ค่ะเช็คภาพเสียง
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พบปะน้องพี่ สังสรรค์ร่วมรุ่น ร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย
อย่าลืม หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
สอบถามรายละเอียดและสำรองโต๊ะได้ที่ กองพัฒนานักศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สี่ สาม หนึ่ง